สวัสดีค่ะ เพื่อนๆที่น่ารัก วันนี้พี่จอยก็เอาเหรียญที่หายากเหรียญที่ระลึกมาให้เพื่อนๆได้รับชมอีกแล้วนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อพี่จอยนะคะ วันนี้พี่จอยจะมารีวิวเหรียญห้าบาทนะคะ เป็นเหรียญสมโภชกรุงรัตนโกสินทร์นะคะ ด้านหัวก็จะมีพระบรมฉายาลักษณ์ของอ่าสองพระองค์ท่านนะคะอ่า ด้านซ้ายก็จะมีบอกว่ารัชกาลที่หนึ่งนะคะ แล้วก็ด้านขวาก็จะเป็นบอกอ่า ว่ารัชกาลที่เก้านะคะ รัชกาล ที่หนึ่งพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก แล้วก็รัชกาลที่เก้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า นะคะ สวยงามมากมายเป็นเหรียญที่หายากนะคะอ่า เหรียญนี้นะคะ เส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ สามสิบมิลลิเมตรนะคะ มีการประกาศใช้ เมื่อวันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ นะคะ อ่า เหรียญนี้ก็จะมี อ่า การผลิตอยู่ที่ ห้า ล้านเหรียญนะคะ เป็นเหรียญ ที่ระลึกสมโภช อ่ากรุงรัตนโกสินทร์ สองร้อย ปีนะคะ ด้านหลังนะคะก็จะมีด้านซ้ายก็จะมีบอกว่าสมโภชกรุงรัตนโกสินทร์ สองร้อย ปีนะคะ ตรงกลางก็จะเป็นตรา อ่าจักรีนะคะ แล้วก็ด้านขวาก็จะมีบอกพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นะคะ แล้วก็ประเทศไทย ราคาอยู่ที่ ห้า บาทนะคะ นี่เลยค่ะ สวยงามมากมายเลยนะคะ เพื่อนๆ อ่า บางคนอาจจะมีเก็บไว้นะคะ พี่จอยก็จำไม่ได้อีกว่าพี่จอยเก็บไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่ตอนไหนอย่างไรนะคะ เวลาไป อ่า หา หาดูดูก็มาเจอนะคะ มีอีกมากมายหลายเหรียญนะคะ ที่พี่จอยเก็บนะ ณ ตอนนี้ก็พี่จอยก็เจออะไรที่แปลกๆ หรือว่าเหรียญอะไรที่มัน น่าจะเก็บพี่จอยก็เก็บไว้นะคะ เพื่อนๆ การเก็บก็คือการออมของเรานะคะ ก็เป็นการออมที่ดีเหมือนกันนะคะ เก็บนะคะ เพื่อนๆ เก็บได้เก็บเลยนะคะ มีอะไรที่มันแปลกก็เก็บ นะคะ เก็บไว้เลยนะคะ อ่า จะเป็นการดีที่ อ่า ดีต่อใจนะคะ มันมีความสุขนะคะ มีความสุขมากๆที่ อ่า ได้ ชื่นชมนะคะ วันนี้พี่จอยก็เอามาให้เพื่อนๆได้ชื่นชมกันนะคะ อ่า ใครมีก็มาเล่าสู่กันฟังนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณมากมายเลยนะคะ ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามานะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด อ่า กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งให้พี่จอยด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ถ้าหากว่าพี่จอยพูดอะไรผิดพลาดไปต้องขออภัยด้วยนะคะเพื่อนๆ อาจจะข้อมูลอาจจะไม่แน่นนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ เหรียญนี้เป็นเหรียญที่ อ่า งดงามสวยงามมากๆ เป็นเหรียญอีกเหรียญหนึ่งที่หายากนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ